สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 24 เดือนกันยายนปี 2568 นะครับ ซึ่งเราก็มีนัดกันที่จะมาฟังคำทำนายประจำวันที่ 24 เดือนกันยายนปี 68 นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะครับเป็นพลังบวกให้กับทุกท่านนะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งญาติสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวคนที่เรารักนะครับมารับชมรับฟังคำทำนายได้นะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์นั้นขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายได้เลยนะครับ
ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่ไม่มีความมั่นคง ความผิดหวัง การเลือกผิด การเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แปรปรวนเหมือนลมพายุ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่รักสนุก มีอารมณ์แปรปรวน เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว บุคลิกภายนอกค่อนข้างดูดี มีความหยิ่งทรนง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ไม่ค่อยชื่นชอบเท่าใดนัก หรืออาจเป็นงานที่ตนเองไม่ถนัด การติดต่อมักมีอุปสรรค ไม่มีเพื่อนแท้ มีแต่เพื่อนกินเที่ยวเตร่ ไพ่แสดงด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านจะเกิดความผันผวน เป็นพักๆ มีเข้ามีออกอย่างรวดเร็ว แต่ท่านยังคงสามารถหมุนเงินได้เก่ง และได้รับความสนับสนุนจากคนที่ไม่เปิดเผย อาจเป็นเพียงในระยะเวลาสั้นๆ หรือด้วยความบังเอิญเท่านั้น ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนคู่รัก ที่มักจะอยู่ด้วยกันและไม่ค่อยมีความสุข ไม่มีความราบรื่นเท่าใดนัก หากได้ทำธุรกิจร่วมกัน ท่านจะไม่มีความมั่นคงใดๆเกิดขึ้น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ญาติพี่น้องของท่านมีฐานะค่อนข้างดี มีบ้าน มีรถ มีที่ดินพร้อมสรรพ แต่กลับไม่ค่อยมีความสุขและความมั่นคงเท่าใดนัก ท่านมักชอบเที่ยวเตร่ในยามค่ำคืนและรักสนุกเป็นพักๆ หากมีลูก ท่านจะได้ลูกที่มีความดื้อดึงและไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าใดนัก ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง หากมีการศึกษาการเดินทางไกล ท่านจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าใดนัก ท่านอาจพบกับความสำเร็จ แต่ก็ยังไปไม่ถึงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคและได้รับความสำเร็จ แต่เป็นทำนองที่ว่า ได้อย่างเสียอย่าง ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังท่านจะพบกับความขัดแย้งด้านความรัก มีการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นจากความหึงหวง อาจมีการเปลี่ยนแปลง มีความเสียหายเกิดขึ้น เพราะความหูเบาและเชื่อใจคนง่ายของท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายของท่านได้เลยนะครับ
ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงความลื่นไหล ผิวไหลของสายน้ำที่ช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ในบางเวลาก็ไม่มีความแน่นอน เปรียบเสมือนน้ำขึ้นน้ำลงได้เสมอ หรือมีทักษะในการพูด มีการเจรจาที่มีหลักเกณฑ์ หว่านล้อมเก่ง มีการวางแผนที่ดี ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ผู้ที่เปิดไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว อ่อนไหว อ่อนผ่อนตามได้ง่าย ไม่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยชอบขัดใจใคร แต่มีนิสัยนักเลงถึงไหนถึงกัน ไพ่แสดงถึงด้านการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องงานที่ได้ดำเนินการติดต่อไว้ อาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือทำงานไม่สำเร็จ การงานยังไม่ดีเท่าที่ควร ด้านการศึกษาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ส่วนการติดต่อเจรจายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดความเสียหายได้ และอาจมีข้อผิดพลาดจากเอกสารได้ ท่านจะได้รับเช็คเด้ง และควรสงบปากสงบคำไว้บ้างจึงจะดี เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่ดี มีความลื่นไหลเหมือนสายน้ำ การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเช็ค จะผ่านราบรื่นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาใดๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่เชื่อใจไม่ค่อยได้ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากเพศตรงข้ามไว้ให้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องมีความรักใคร่เข้าใจกันได้ดีอยู่เย็นเป็นสุข และให้ระวังท่านจะมีเกณฑ์ที่บุตรจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือเป็นกรณีที่บุตรขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากท่าน ซึ่งท่านควรหันมาให้ความสนใจและเอาใจใส่ดูแลจะเป็นผลดีต่อครอบครัวของท่านในอนาคต ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์มีเรื่องมีราวอาจถึงขั้นทะเลาะวิวาท ชกต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายได้ หากมีการเดินทางไกล จะไม่ดีในช่วงนี้ ดังนั้นถ้าต้องการท่องเที่ยวหาความสุขอาจไม่รับความสนุกสนาน ดังที่ใจคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ อับโชค หากจะคิดทำการสิ่งใดจะไม่สำเร็จผล เอกสารสัญญาต่างๆ มีแต่ปัญหาไม่มีความเรียบร้อย ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้ควรระมัดระวัง จะพบกับอุปสรรคและมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเอกสารสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ควรเร่งรีบแก้ไขโดยด่วน ท่านจะตกอยู่ในสถานะหัวเดียวกระเทียมลีบ ขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายของท่านได้เลยนะครับ
ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงที่ส่งผลต่อความมัวเมาของร้อนที่ผิดแปลก การพนันอบายมุขต่างๆ และลาภผลต่างๆที่ผิดกฎหมาย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในอบายมุข ชอบเล่นการพนัน ชอบดื่ม หลงงมงายในเรื่องไสยศาสตร์ แต่มีความใจกว้าง ใจร้อน หากประกอบอาชีพหมอดู จะมีความเจริญและรุ่งเรือง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดิมพันอย่างมากมาย มีความหลงใหลชื่นชอบในอาชีพหมอดูเป็นพิเศษ หากได้มีโอกาสสังสรรค์เมื่อใดมักจะชอบดื่มสุราเป็นนิจ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้รับความสูญเสียทางด้านการเงิน ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย โดยเฉพาะในเรื่องของอบายมุขต่างๆ เช่นการพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือคู่รักที่เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรระวังในเรื่องการคบค้ากับเพื่อนฝูง ท่านจะได้พบกับเพื่อนที่ไม่ดี ชอบฝักใฝ่ในเรื่องอบายมุข ด้านครอบครัว ท่านมักไม่ให้ความสนใจกับลูกเต้าเท่าใดนัก ทำนองว่ารักลูกไม่ถูกทาง ชอบตามใจลูกมากเกินไป จนลูกอาจจะเสียผู้เสียคนได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือได้ไปศึกษาต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เช่นการพนันต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังให้ระวังท่านจะเดือดร้อนจากการหลงมัวเมาในอบายมุข หรืออาจพบกับอุปสรรค เกิดปัญหามีความเสียหายค่อนข้างหนัก ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีและตกต่ำได้
ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายของท่านได้เลยนะครับ
ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ความยุติธรรม ความเสียสละ เชื่อถือได้ การได้รับการยอมรับ หรือสิ่งที่คั่งค้างสะสมมาอย่างยาวนาน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ มั่นคง ยึดหลักยุติธรรมเป็นหลัก มีความน่าเกรงขามมาก ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีความมั่นคงทางด้านการงานดีหากมีการเจรจาและการตกลง จะได้รับคำมั่นสัญญาที่แน่นอนและเชื่อถือได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังจะมีโชคด้านการเงิน มีแนวโน้มได้ค่านายหน้าจากการค้าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีชื่อเสียง และความพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านอาจได้รับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ได้ลูกน้องใหม่ หรือในแง่ครอบครัวท่านจะได้บุตรชายอันเป็นที่รักยิ่ง ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง ยังไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หรือได้รับมรดกที่เป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ และอาจได้เดินทางไกลได้อีกด้วย ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งอย่างรุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาค้างคาที่ยาวนาน เป็นปัญหาใหญ่ที่สะสมมานาน จู่ๆก็จะเกิดปะทุขึ้นอย่างเฉียบพลัน หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานในช่วงระยะเวลานี้
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายของท่านได้เลยนะครับ
ท่านที่ได้รับไพ่ใบนี้แสดงถึงความรุนแรงของพายุ ความทรหดอดทน ความขัดแย้ง การมีปากเสียง และในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลมต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านที่ได้เปิดไพ่ใบนี้ มีความทรหดอดทนเป็นเลิศ กล้าได้กล้าเสีย บ้าบิ่น มักเป็นผู้ที่สามารถเข้ากับสถานการณ์รอบข้างได้เป็นอย่างดี ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการงาน คุณมี งานที่ต้องกระทำหรือต้องสะสางแก้ไขโดยด่วน การติดต่อเจรจาที่เคยทำไว้ในครั้งก่อน จะหวนกลับมาได้รับผลสำเร็จ ท่านจะได้รับทำงานที่มีความฉาบฉวย หรือ ต้องฉกฉวยโอกาสบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งงานประเภทนี้ จะมากไปด้วยอุบายและเล่ห์กลที่ซับซ้อน ไพ่ที่แสดงความหมายด้านการเงิน ท่านจะได้รับโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดไม่ถึง ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านความรักและเพศตรงข้าม ขอให้ท่านระวัง และท่านอาจมีข้อขัดแย้งกับหุ้นส่วน หรือเพศตรงข้าม ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ไพ่ที่แสดงความหมายด้านบุตรและบริวาร ขอให้ท่านระวัง ท่านอาจมีปากเสียงกับคนในครอบครัวได้ รวมทั้งลูกและบริวาร อาจมีการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นได้ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วย และมีโรคเกี่ยวกับระบบทางลม อาจร้ายแรงถึงขั้นผ่าตัด ขอให้ท่านระวังในเรื่องของอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้น เลือดตกยางออกจากการใช้ยานพาหนะต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านโชคลาภ โชคลาภของท่านไม่ค่อยมีเท่าใดนัก ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้ ท่านต้องลงมือทำด้วยตนเอง ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน หรือมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินในการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือแอร์บ้าน
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายของท่านได้เลยนะครับ
สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บ่งบอกถึงการพูดจาโผงผาง ความร้อนแรงที่ส่งผลต่อคำพูดวาจา อันส่งผลให้มีพลัง ตื่นตัว คล่องตัว ไพ่บ่งบอกด้านลักษณะนิสัยของท่าน มักเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีความคล่องแคล่วว่องไว แต่ขาดความยับยั้งชั่งคิดหรือชั่งใจ มีอารมณ์ร้อน ปากเสียปากไว ไพ่บอกด้านการงาน คุณจะได้งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การติดต่อ การขาย ท่านจะมีมิตรที่ดี เป็นคนตรง มีการพูดจาที่ตรงไปตรงมาไม่เยินเย้อ ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ในช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินเข้าออกได้อย่างเก่งกาจ และรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และไม่ติดขัดทางด้านการเงิน ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มีเกียรติสูงศักดิ์ เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร ท่านมีครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้องที่มีความรักสามัคคีกัน อยู่ดีกินดีมีบ้านเรือนที่พักอาศัยและยานพาหนะ หรูหราฟู่ฟ้า หากต้องการมีลูก ท่านจะได้ลูกที่ดี เป็นอภิชาตบุตร และจะสร้างชื่อเสียงให้กับวงศ์ตระกูลของท่าน และในช่วงเวลานี้ครอบครัวของท่านค่อนข้างจะมีความสุข ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะรับความสำเร็จจากการเจรจาการติดต่อ หรืออาจมีการเดินทางไกลที่เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสำเร็จและโชคดีในการติดต่อเจรจาการค้าการขาย มีความเจริญรุ่งเรือง กิจการดียิ่งขึ้น ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดร้อน จากคำพูดคำจาที่ไม่คิด มีความรุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นจากโทสะของท่านเอง จนทำให้การเจรจาต่างๆ เกิดปัญหาอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นให้ท่านระวังการทะเลาะวิวาท การพูดการจา และการถูกทำร้ายร่างกายอีกด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ขอเชิญท่านรับฟังคำทำนายของท่านได้เลยนะครับ
ไพ่แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตร หรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน